เคก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะเรามาซูมเอาความรู้กันเนาะเอามาฝึกกันเนาะนะครับถึงแม้มันต้องบอกว่านะบางทีเนี่ย มันจะเป็นความรู้ที่เราคุยกันหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยเนาะแต่มันก็ ช่วยให้เป็นการทบทวนนะครับสำหรับเฮ้ยความรู้ที่มันมีเป็นการซ้ำอะไรเงี้ยเนาะนะครับเพราะผมส่วนตัวผมเชื่อเลยอะคือ อย่างเรื่องพวกนี้คือมันต้องฝึกบ่อยๆนึกออกไหม คือถ้าเราจะเป็นอะไรอะมันต้องฝึกกันบ่อยๆแล้วอยากจะคิดให้มันคมขึ้นเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ก็เลยเชื่อเรื่องนั้นมาตลอดเนาะนะฮะเพราะว่าส่วนตัวเองก็เป็นคนชอบเล่นกีฬาด้วยนะฮะก็จะได้เรื่องพวกนี้มาเนาะนะครับ มันก็จะเชื่อเรื่องพวกนี้ ค่อนข้างจะเชื่อเลยแหละนะครับเนาะ ผมก็เอามาใช้กับการลงทุนก็ฝึกกันบ่อยๆอะไรประมาณนั้นนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง การลงทุน ที่มีลักษณะของการเป็นนักลงทุนที่กว้าง ในตลาดนี้ไม่มีคนพูดถึงเท่าไหร่นะฮะ ผมน่าจะเป็นคนพูดคนแรกๆเนาะนะครับผมเชื่อเลยนะว่าเฮ้ยการที่เราจะเป็นนักลงทุนที่กว้างอ่ะมันดีกว่านักลงทุนที่ เฮ้ยคุณลงทุนได้แบบเดียวหรือลงทุนได้สินทรัพย์อย่างเดียวอย่างเงี้ยนะฮะเพราะอะไร เอาง่ายๆเลยนะ คุณลองดูนะครับ ปัจจุบันเนี้ย เราสามารถลงทุนใน ต่างประเทศได้ไหม ง่ายไหม ง่ายขึ้นกว่าเดิมไหมเมื่อเทียบกับ5ปีที่แล้ว ง่ายขึ้นกว่าเดิมถูกป่ะแอปพลิเคชันมีเพียบนะฮะเดี๋ยวนี้โบรกต่างๆเริ่มส่งเสริมไปลงทุนในต่างประเทศ NASDAQ S&P 500 หรือหุ้นจีนนะหรือฮ่องกงต่างๆเริ่มมีหมดแล้วใช่ไหมนะครับเนาะอย่างล่าสุด พายที่โอเคผมเป็น เขาเรียกว่าเป็น partner เขาเนี่ยก็เริ่มมีการเปิดพอร์ตไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศละเห็นไหม เริ่มมีบทวิเคราะห์ต่างๆอาจารย์กวีใช่ไหมก็เริ่มบอกเฮ้ย โบรกของพายเนี่ยก็ต้องมีบทวิเคราะห์ต่างประเทศละเห็นไหม เนี่ยเอาง่ายๆแค่นี้ดูจากอุตสาหกรรมเนี่ยเริ่ม shift ไปแล้วนะครับแล้วเราจะโคตรเสียดายเลยผมให้เพื่อนๆดูนะ ผมจำได้ว่า ปีที่แล้วนะครับ ผม พาเพื่อนๆสมาชิกในห้องนี้แหละ นะฮะ ได้พูดถึงหุ้นตัวนี้ NVIDIA จำได้เนาะ NVIDIA นะครับ เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่แบบ ประมาณ ไม่ถึงร้อยอ่ะไม่ถึงร้อยเหรียญอ่ะนะครับเนาะ แล้วคุณดูมันขึ้นฮะ นะฮะดูมันขึ้นครับเอาประมาณสัก80เหรียญเนาะที่ตีเป็นแฟกตรงนี้เนาะนะครับ ขึ้นไปแล้ว60กว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้คือรอบหลังๆนะแล้วคุณดูดิ ถ้าหากคุณเห็นตั้งนานแล้วอะครับว่ามันคือคลื่น4คลื่น5เนี่ยนะครับ มันวิ่งมาแล้ว เกือบ 1,000% เกือบ 1,000% นะครับเห็นไหมคุณว่าตลาดหุ้นไทยมันจะหาแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ ใช่ไหม ไหนใครบอกว่าได้กดหนึ่งไว้หน่อยไม่ได้นะครับ เนาะตอนนั้นหุ้นไทยเป็นยังไงครับในนับณช่วงปีเดียวกันปี 2023 2024 ณหุ้นไทยเป็นไงฮะ นี่ครับหุ้นไทย 2023 2024 เป็นขาลงนะฮะ เป็นขาลงนะครับปี 2023 2024 เนี่ยนะฮะ นี่ ลงมา20กว่าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม นี่คือความต่าง เอาแค่เรื่องนี้นะฮะเรื่องเดียวนะครับ เห็นถึงประโยชน์ นะฮะ เห็นถึงประโยชน์ของการที่เฮ้ยเราเป็นนักลงทุนที่กว้างพอ สามารถลงทุนได้ในหลายๆสินทรัพย์ไหม ถูกไหม ในภาวะที่ตลาดหุ้นบ้านเราอ่ะมันลง นะครับ แต่เราอ่ะเอาเงินของเราเนี่ยย้ายไปอยู่ในสินทรัพย์ที่มันเป็นขาขึ้นณช่วงเวลานั้นน่ะ แค่นี้คุณก็ลงทุนได้อย่างง่ายดายแล้วไม่จำเป็นจะต้องไป โหเมื่อไหร่หุ้นจะขึ้นวะ เสียประโยชน์เสียเวลาใช่ไหมเวลาเนี่ยมัน มีค่าของมันนะใช่ไหมนะครับเนาะปีนั้นน่ะผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับถ้าคุณลงทุนในหุ้นไทยผมจำได้เลยนะผมเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะมีเพื่อนๆเข้ามาอีก2ท่านนะขออภัยที่เพิ่งกดรับนะฮะ <laughs> อาจจะดูย้อนหลังกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ เนาะก็ผมเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับ ผมเริ่มลงทุนใน หุ้นต่างประเทศจริงจังเนี่ยประมาณช่วง2ปีที่แล้ว นะครับก็คือประมาณสักช่วง2023เนี่ยแหละนะฮะ2023เนี่ยตรงที่เซ็ตเนี่ยอยู่แถวๆประมาณสัก 1,600 นะฮะ เนาะ พอเจอโควิดเสร็จปุ๊บเนี่ยโควิดมันอยู่มันช่วงนี้ใช่ไหม2020 2019นะฮะแล้วหุ้นมันก็ขึ้นนะ เราก็เล่นหุ้นไทยง่ายเนาะเพราะมันขาขึ้นเนาะ แล้วก็ผม วิเคราะห์แล้วโอ้ไทยมันจะไปยังไงเนาะหลังจากกระตุ้นเศรษฐกิจมาแล้วเนี่ยมันต้องมีการ soft landing นะครับ เนี่ยตรงช่วงเนี้ยผมก็เริ่มไปมองหาการลงทุนในต่างประเทศละนะฮะครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมขออนุญาตนิดนึงนะ ซูม อยากเห็นหน้า เพื่อนๆ <laughs> นะอ่ะเจอแล้วนะ ผมอ่ะ เริ่มไปวิเคราะห์หุ้นต่างประเทศตอนประมาณช่วงนั้นแหละ นะครับ2022 2023นะฮะก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ยากนะ มันไม่ได้ยากเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ ระบบแปลภาษาของ ChatGPT นะผมต้องบอกเลยผมใช้ ChatGPT ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยนะครับไม่ต้องกลัวเพื่อนๆไม่ต้องกลัวถ้าจะไปลงทุนต่างประเทศนะ มันมีระบบ ChatGPT เราสามารถ copy paste และให้ ChatGPT อ่ะมันแปลได้แล้วการแปลเนี่ย มันดีกว่า Google ด้วย เพราะมันเข้าใจถึง สิ่งที่เรากำลังส่งให้มันว่าเฮ้ยมันเป็นแบบ เป็น finance อ่ะมันก็จะแปลออกมาแบบเฮ้ยโอเคเราอ่านรู้เรื่องว่ะเนาะนะฮะผมก็ใช้ช่วงนั้นเนาะแล้วก็เราก็ไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรไปแบบมีการศึกษาหน่อยนะ คือไม่ได้เล่นหุ้นซิ่งไม่ได้เล่นหุ้น ที่มันเป็นหุ้นเล็กจนเกินไปเพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับ ไอ้หุ้นต่างประเทศเนี่ยอย่างหุ้นอเมริกาเนี่ยมันไม่มี ceiling floor มันสามารถตกได้เป็น 100% นึกออกไหมแล้วก็ขึ้นได้เป็น 100% ภายใน1วันเพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของความระมัดระวังมากๆผมก็เลยช่วงแรกผมก็เลยจะไปแบบหุ้นที่มันแบบ อย่าง Apple อย่างโคคาโคล่าที่เรารู้จักแบบ เอ้ยแบบเฮ้ยเป็นสินค้าที่เราใช้ซื้อในชีวิตประจำวันเนาะ Starbucks McDonald's อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเล่นพวกนั้น ปรากฏว่านะครับ ผลตอบแทนเนี่ย ในช่วง 2023 ที่แบบผมลงแบบเต็มๆเนาะ2022เนี่ยผมศึกษา2023เนี่ยผมเต็มๆนะครับ เฮ้ยผลตอบแทนแม่งได้ 20% เว้ย อันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องเชื่อผมไม่เป็นไรนะฮะแต่จะเล่าให้ฟังว่า มันลงทุนง่ายกว่าเพราะอะไรครับเพราะหุ้นแม่งเป็นขาขึ้นนะฮะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเลยหุ้นเป็นขาขึ้นโดยที่โอเคแน่นอน ความรู้ที่ผมเคยสอนเพื่อนๆไปใน ซูมครั้งก่อนๆเนี่ยนะครับผมใช้ Elliott Wave นี่แหละในการวิเคราะห์อ่ะผมพาไปอีกรอบนึงนะเพื่อนๆดูนะ มันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดถ้าคุณมี การใช้วิชา Elliott Wave ก็ได้ เนาะในการวิเคราะห์มันก็สามารถทำได้แล้วอ่ะผมพาเพื่อนๆไปดูนะ ผมวิเคราะห์ ผมเริ่มต้นจากวิเคราะห์แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวขอเปิดไอ้ตัวนี้นิดหนึ่งS&P 500 เนาะผมดูอย่างนี้เนาะ S&P 500 ใช้เป็น index ตัวนี้นะ SPX นะครับนี่ เนี่ยปี 2022 2023 ผมพาไปดูนะฮะที่ ต้องบอกว่าผมไม่ได้เก่ง นะฮะตลาดหุ้นมันให้ผลตอบแทนเอง ไม่ต้องเชื่อผมนะนี่ 2023 2024 ที่มันให้ผลตอบแทนดีมากนะครับ นี่เห็นไหมเห็นปะในช่วงนี้มันเป็นขาขึ้น นะครับแล้ว การวิเคราะห์ก็คือแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะผมเห็นว่าเฮ้ย ตอนที่มันโดนลูกระเบิดเนี่ยนะครับปึ๊บมันก็จะลงมาเนาะมันก็จะลงมาปื๊ดแบบนี้เนาะ เสร็จนะครับเนาะ ถ้าเรามีวิชาจริงๆนะครับเราเห็นการยก high ยก low แบบนี้ มันวิเคราะห์ได้อยู่แล้วถูกไหม ใช่ไหม เฮ้ยอ๋อมันเป็นคลื่นเว้ย1 2 3นี่แหละครับ หาจุดเข้าที่ดีที่สุด หาจุดเข้าเวฟ2เพื่อขึ้นเล่น3ขายทำกำไรย่อ4ขึ้น5เห็นไหม มันจะเป็นการวิเคราะห์ ตลาดนะเอ้ยขาขึ้น ชัดเจนเล่นง่าย เอาอย่างตอนเนี้ย อ่ะผมพาไปดูตอนนี้เลยเนี่ย ที่ S&P 500 มันเป็นขาขึ้นมาเนี่ยนะครับขึ้น5เนี่ย นะครับคุณดูนะ หุ้นที่มันวิ่งอยู่แล้วเนี่ย มันก็ยังวิ่งต่อไป นะฮะผมพาเพื่อนๆไปดูNvidia อยู่ไหน Nvidia สักครู่นะนี่ เนี่ยฮะเห็นปะมันก็จ่อ break high ของมันอย่างนั้นอ่ะ เข้าใจไหม มันก็ขึ้นได้ของมัน นะครับเนาะขึ้นได้ของมัน นะฮะ ยกตัวอย่างอย่างตัว Apple นะ เนี่ยเห็นปะ เห็นปะเนี่ย ก็ตีไว้1 2 3เนี่ยก็ขึ้น3อยู่ นะครับย่อ4นิดเดียวกำลังจะไปต่อด้วยเนี่ยเห็นปะนะครับเนี่ย จะต้องบอกว่า ข้อดีจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ยังเห็นได้ชัดอันนี้คือผลของมันนะครับ สมมตินะ ในอนาคตนะ ในอนาคตนะครับเซ็ตบ้านเรานะฮะถ้าสมมุติเราอยู่ที่เซ็ตอย่างเดียวนะโอเคอาจารย์มาวิเคราะห์มาโอเค wave 2เนาะปั้งนะครับเดี๋ยวขึ้น3โอเคพอคุณ แล้วคุณเชื่อไหมเดี๋ยวพอตลาดหุ้นมันขึ้น3 4 5ไปอ่ะมันก็จะจบรอบนะครับเงินมันก็จะหมุนไปที่สินทรัพย์ประเทศอื่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือกลับไปที่อเมริกาไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องบอกว่า ถ้าให้ผมวิเคราะห์ให้นะ คือ flow อ่ะพยายามจะไหลเข้ามาที่ emerging market SET Index อินโด ฟิลิปปินส์มาเลเวียดนามอะไรได้ประโยชน์หมดนะครับ หุ้นเอเชียมันก็จะขึ้นใช่ป่ะนะครับ แล้วสักพักหนึ่งอ่ะ cycle มันก็จะจบลง เหมือนอเมริกาตอนนี้ผมว่า มันน่าจะขึ้นไม่ได้อีกเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะน่าจะพักนะครับ เพราะ flow ไหลมาทางนี้นะครับ แต่ เชื่อไหมเอเชียก็จะ ขึ้นสักพักแล้วก็ลงกลับไปที่อเมริกาเหมือนเดิม การที่เราเนี่ย มีความรู้ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็น Elliott Wave หรือ Fund Flow ต่างๆเนอะนี่ผมยังไม่เคยสอนการวิเคราะห์ Fund Flow เลยเนาะเดี๋ยวไว้อนาคตจะมาสอนให้นะครับ มันก็จะทำให้คุณเป็นนักลงทุนที่ กว้างเว้ยใช่ไหมการลงทุนที่กว้างคุณสามารถมองได้ในหลายๆสินทรัพย์โดยมีความรู้ Elliott Wave หรือการตีฟิโบนัชชีที่ผมเคยสอนเนี่ย คุณก็ลงทุนได้ ง่ายแล้ว เนาะนึกออกไหมอย่างเช่น มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ กำไรจาก2ตัวนี้เยอะมากนะฮะล่าสุดเลยเนาะ ไชน่าจีนจำกันได้เนาะ เนี่ย ผมวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆที่ ลงทุนในกองทุนรวมด้วยนะฮะ เนี่ยผมเข้าตรงนี้ แถวๆนี้ ดอยด้วยนะครับขาดทุน 10% สุดท้ายมันขึ้นไปเลยฮะ ขึ้นไปนู่นน่ะ บวก40กว่าเปอร์เซ็นต์นะแป๊บเดียวนะครับโอเคตอนนี้มันย่อมาก็ยังกำไรอยู่นิดหน่อย นะฮะ 10% โดยประมาณนะครับแต่ผมว่าผมก็ยังมองว่ามันเป็นขาขึ้นอยู่ นะก็มองว่าเป็น1 2ขึ้น3อาจจะขึ้น3เร็วไปย่อลงมานะครับ เนาะก็ยังไม่หลุดนะฮะก็ยังเป็นขาขึ้นได้เห็นไหมเนี่ย คุณวิเคราะห์ได้เลยนะฮะในทุกสินทรัพย์บนโลกนี้ นะฮะอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆ ได้กำไรกันเยอะอีกเช่นกัน นี่ผมตีให้เพื่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ตัวบล็อกเชนอันนี้เป็นอิงพวกคริปโตเคอเรนซีนะครับในกองทุนบล็อกเชนนะฮะเนี่ยขึ้นต่อ new high แล้วนะครับ ผมพาแถวนี้ผมพาเล่นแถวนี้ ตัวเนี้ย ABC ตรงเนี้ยนะครับที่เป็นย่อ4ขึ้น5ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยผ่านต้านที่1แล้ว นี่ new high แล้วนะครับ new high แล้ว นะฮะเห็นไหมจะไปต้านที่2แล้ว ปะ นี่คือข้อดีครับ นะฮะ ข้อดีเนาะและนี่ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเกือบ เพื่อนๆน่าจะกำไรมันประมาณสักเกือบเดี๋ยวก่อนนะ10 12 13% โดยประมาณ นะฮะโดยประมาณนะฮะเห็นปะ เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในตลาดหุ้นไทยอย่างเดียว นะฮะมันปิดโอกาสของคุณ นะครับจงเป็นนักลงทุนที่กว้างพอ นะฮะที่สามารถ ลงทุนได้ในหลายสายสินทรัพย์ เพราะว่า คุณไป search Google เลยนะAsset allocation return อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีตารางออกมาเลยนะว่าเฮ้ยในแต่ละปีเนี่ย มันมีสินทรัพย์ที่ perform ไม่ซ้ำเดิมเลย ไม่ซ้ำเดิมเลยนะครับ เนาะ อันนี้ก็ฝากกับเพื่อนๆเอาไว้นิดนึงนะเป็นความรู้เป็น mindset นะฮะที่ เป็น milestone ของผมนะครับว่าเฮ้ยจงเป็นนักลงทุนที่กว้างพอนะฮะและเนี่ยแล้วคุณจะหนีทันด้วยเนี่ยน้ำมันเนี่ยเห็นปะ คุณจะเล่นไหมล่ะน้ำมันเนี่ย ผมวิเคราะห์ไม่ได้อะเนี่ยผมพยายามจะตีผมก็ยังไงว่า1 2 3 4 5มันไม่ขึ้น5เนาะ5 fail 5 fail ก็ลงเลยนะแล้วคุณจะเล่นไหมน้ำมันก็ไม่เล่น ถ้าคุณวิเคราะห์ได้ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับเนาะก็จะมาสอน วิเคราะห์ เฮ้ยวิธีการดูฟันโฟแบบง่ายๆ เป็นซูมครั้งถัดไปนะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป นะครับเอา concept ก่อนเฮ้ยทำไมต้องเป็นนักลงทุนที่กว้างพอ นะฮะ ลงทุนได้ ทุกสินทรัพย์ ในโลก นะฮะ นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ยอย่างอาจารย์แมนเนี่ยเอายกตัวอย่างสุดท้ายนะอย่างอาจารย์แมนก็ชอบตัวนี้ อะไรวะ silver นะ silver ผมมีไหม indicator silver copper อันนี้ไหมอลูมิเนียมเนาะสักครู่นะฮะ silver มีไหม <laughs> ไม่มั่นใจว่าใช้เนี่ย silver ก็ได้นะ นี่ คุณดูดิ silver นี่เป็น wave ไหนฮะเนี่ย คุณใช้ Thanos เนี่ยคุณรู้เลยนะครับ เนี่ยเอา Thanos ล่าสุดเนี่ยนะครับเห็นปะ คุณตีดูนะฮะ1 2ขึ้น3 4ไป5นะครับเห็นไหมเป็นขาขึ้นนะฮะเนี่ยอาจารย์แมนแกชอบตัวนี้ นะครับ ส่วนผมนี่ตอนนี้เขากำลังดูกันอย่างนี้อยู่นะครับ นี่ผมก็อ่าน paper เมืองนอกนะฮะ จริงๆมันก็มีทั่วๆไปนะครับ ผมชอบตัวนี้โหนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะมันบวกที่ 20% เลยฮะตัวนี้เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละนะครับเนาะ คือไอ้หุ้นกลุ่มนี้นะเพื่อนๆจับตามองไว้นะ NE ตัว NE นะเนี่ยตัวนี้นะครับ เนาะ นาโนนิวเคลียร์เนี่ยนะครับ SMR เนี่ยนะฮะเห็นไหมวันนี้บวก 14% เห็นไหมนี่หุ้นต่างประเทศนะOKOL เอ้ย LO เนี่ยนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้ CCJ เนี่ยนะครับ พวกนี้นะครับ จับตาดีๆนะฮะเฮ้ย CCJ นี่ใช่ไหมไม่มั่นใจนะเอาเป็นว่า NNE SMR OKLO เนี่ยนะครับเป็นหุ้น นิวเคลียร์ ที่ กำลังจะเป็นที่นิยมในอนาคตนะ ทำไมถึงเป็นที่นิยมใช่ไหมงงไหมนะครับคือต้องบอกว่านิวเคลียร์เนี่ยเป็นนิวเคลียร์เป็นพลังงานสะอาด ครับโลกเรากำลังจะ ไปสู่เขาเรียกว่า ตัวที่เป็นพลังงานสะอาดแบบ เขาเรียก clean energy แบบชัดเจนเนาะ ต้องบอกว่า ทุกวันนี้ที่เราใช้ รถยนต์ไฟฟ้า มันคลีนจริงหรอเพราะว่าคุณต้องไปอะไรขุดแร่มาทำลายธรรมชาติถูกไหมใช่ไหมมันก็ไม่ได้คลีน 100% นะฮะ มันก็มีแค่อะไรพลังงานแสงอาทิตย์นะพลังงานแสงอาทิตย์ก่อนที่คุณจะผลิตแผงคุณก็ต้องไปสกัดแร่ซิลิคอนอะไรพวกนี้ถูกไหมใช่ป่ะเหมือนกันแต่ ไอตัวนิวเคลียร์เนี่ยนะครับมันพลังงานสะอาดแบบ 100% นะ จากผลการศึกษานะแล้วล่าสุดนะฮะ อีบริษัทที่ชื่อว่าตัวเนี้ย ผมลงทุนอยู่นะตัว SMR เนี่ยนะครับ เนาะ SMR นะครับ มันไป ผลิต ตัวนิวเคลียร์ขนาดเล็กได้เพื่อนๆนิวเคลียร์ขนาดเล็กเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะนึกภาพออกเนาะพลังงานนิวเคลียร์บนโลกเนี้ย เราจะเห็นว่าโหมันจะเป็นแบบปล่องใหญ่ๆเลยใช่ไหมใช่ไหมมันจะมีแบบเฮ้ยโหปล่องใหญ่มากแล้วอันตรายมากนะฮะอย่างที่ญี่ปุ่นถูกไหมที่มันโดนสึนามิไปแล้วบอกโหมีคนตายแล้วก็มีสารเคมีรั่วไหลนู่นนี่นั่นน่ะแต่นี่เขา ทำการออกแบบใหม่ฮะ ขนาดมันไม่ได้ใหญ่ฮะ ขนาดมันคุณสามารถเอาตึก คุมได้ นะฮะไม่ได้ใหญ่เลยนะครับแล้ว ให้มันถ้ามันเกิดอะไรอ่ะ เกิดมีอุบัติเหตุอะไรนู่นนั่นน่ะมันสามารถ กำหนดวงความเสียหายได้ มันเป็นปฏิกรณ์ขนาดเล็กนะฮะเพื่อที่จะเอามาใช้อะไรรู้ไหม เอามาใช้เป็นพลังงานสำหรับ AI ที่ตอนนี้กำลังหาพลังงานที่มีความเสถียร พลังงานแสงอาทิตย์ไม่เสถียรพลังงานน้ำไม่เสถียรถูกไหม มันก็ต้องพวกใช้ถ่านหินอะไรพวกนี้ใช่ไหมเอามาใส่นู่นนี่นั่นแต่นิวเคลียร์เสถียร แล้ว AI เนี่ยคุณต้องใช้พลังงานที่เสถียร คุณจะเห็นว่าเฮ้ย Google เข้าไปลงทุน นะนึกภาพออกไหมนึกภาพออกไหมนะครับเนี่ยเห็นไหมโอกาสเห็นปะวันนี้บวก 14% ไอตัวนี้บวก 20% นะฮะจับตามองนะครับเห็นไหมโอกาสมันอยู่รอบตัวเราเลยนะฮะการที่คุณเป็นนักลงทุนที่กว้างเนี่ยแหละนะมันจะเป็น key success ของสมัยนี้นะผมบอกอย่างนี้เลยนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวก่อนนะมีเพื่อนๆพิมพ์ถามมานะครับ ช่วยแนะนำหาแหล่ง paper หุ้นต่างประเทศได้ไหมคะผมแนะนำตัวนี้เลยฮะนี่ ผมใช้อยู่ที่เดียวเลยนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Seeking Alpha แต่เสียค่าสมาชิก ปีละผมจำไม่ผิดประมาณ10,000 กว่าบาทแพงอยู่นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าคุณสนใจเนี่ยนะครับ ไว้ผมอ่ะ มีตัวไหนอะไรยังไงอ่ะผมจะส่งข้อมูลให้ นะฮะจะได้ไม่ต้องอ่านเยอะมันเยอะจริงมันเยอะจริงนะครับแต่เว็บนี้ดีนะเป็นข้อมูลที่ผมใช้ตลอด นะครับเป็นเนี่ยมันก็จะมีMarket Data หรือว่า Analysis ต่างๆนะบทวิเคราะห์ต่างๆของต่างประเทศเนี่ยผมก็จะอ่านพวกนี้นะฮะแล้วผมก็จะแปลผ่านไอตัวChatGPT นั่นแหละนะอันนี้ใช้กันบ่อยมากนะครับเนาะเพราะว่า ข้อมูลหุ้นต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่เสียเงิน และแพงด้วยถ้าใช้คุณใช้แบบ Bloomberg หรืออะไรพวกนี้ก็ราคา นั่นแหละราคาแรงอยู่นะฮะราคาแรงอยู่ ก็ถ้า ไม่อยากเสียเงินนะก็อาจจะ อยู่ในห้องสมาชิกlabhoonเนาะก็สามารถพิมพ์ถามผมก็ได้นะครับเฮ้ยจารย์มองตัวนี้ยังไงหรือว่าตอนนี้จารย์มองธีมอะไรเนี่ยผมบอกเลยเนี่ย <laughs> พลังงานนิวเคลียร์ฮะผมมองตัวนี้เลยนะเนี่ยหุ้นพลังงานนิวเคลียร์แล้วถ้าคุณไม่มีพอร์ต คุณไม่มีพอร์ตไอตัว หุ้นต่างประเทศใช่ป่ะ มันซื้อผ่านกองทุนรวมได้ เป็นกองทุนพวกพลังงานนิวเคลียร์ นะฮะเดี๋ยวไว้จะมาบอกโหนี่ฮะ วิ่งกันกระจุยเลยนะครับนี่ฮะ ดูฮะ วันเดียวเนี่ยหยิบ20%นี่เป็นเรื่องเล็กๆนะ นะฮะ นะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ โอเค นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์นะวันนี้ที่เรามาคุยกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะฮะผมก็จะ เริ่มหยิบ การวิเคราะห์คุณวิเคราะห์ Elliott Wave ไปแล้วใครยังไม่เป็นไปดูย้อนหลังนะเดี๋ยวไว้ผมจะส่ง รวบรวมลิงก์ไว้ให้นะครับโอ้ตอนนี้มีหลาย EP เลยอะนะฮะที่ผมซูมอะเนาะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหลังอ่ะก็จะมาคุยเรื่อง เฮ้ยการดู การวิเคราะห์ fund flow อะนะเพื่อจะทำให้คุณเนี่ย เข้าใจ fund flow แล้ว move ได้ move เงินเฮ้ยช่วงนี้ทำไมอาจารย์มอง emerging market ดี ช่วงนี้มองอเมริกาดีช่วงนี้มองทองดีนะครับ นะนิวเคลียร์ดีอะไรเงี้ยนะก็ มาวิเคราะห์กัน ครับโอเคนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยที่มารับชมนะฮะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ ถ้าชอบนะก็อย่าลืมมาดูซูมกันบ่อยๆนะเพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจทำ <laughs> มีบางวันมีมา กี่คนนะไม่ถึง10คนนะ นะฮะ ต้องคุยกันเยอะๆได้มันๆนะโอเคนะครับก็ก่อนจากกันมีคำถามเพิ่มเติมอะไรไหมครับถ้าไม่มีก็เราก็จะบ๊ายบายกันนะฮะ เนาะ มีไหมนะครับ ก็ไม่น่าจะมีเนาะนะฮะ มาฟังอยู่ค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับผมนะฮะ เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่มารับชมเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ